จะมีตั๊กแตนอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ไม่รู้คนไทยเรียกตั๊กแตนอะไรนะคะ ซึ่งเขาจะร้องตอนหัวค่ำนะคะ ร้องดังจุ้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 งไม่รู้ตั๊กแตนอะไรแหละนะคะ อันนี้นะคะ ภายในอีกประมาณวันสองวันนะคะ ฝนจะต้องตกแน่นอนนะคะถ้าได้ยินเสียงจักจั่นเอ้ยไม่ใช่ตั๊กแตนตัวนี้ร้องนะคะ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นตั๊กแตนหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เราเคยเห็นว่าอ๋อมันน่าจะเป็นตั๊กแตนนะคะ ที่มันร้องนะคะ มันจะร้องดังหัวค่ำนะคะ
งูจงอาง
ฮะ
งูจงอางมันร้อง
ใช่เหรอ
ใช่
อ้าวกะเหรี่ยงไม่ได้ว่าอย่างนั้นกะเหรี่ยงว่าตั๊กแตนนะคะ
ไม่ใช่ตั๊กแตนงูจงอางมันร้องจ๊อกจ๊อกจ๊อก
ใช่หรือเปล่า อ้าวคุณป้าบอกว่า งูจงอางร้อง
มันร้อนมามันร้อน
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง